สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ สำหรับคลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นภายใน สิบเอ็ด วันนี้ นับจากที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายผ่านพลังงานไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย แล้วก็เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจง จะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งนะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็น เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ฟังเป็นแนวทาง เพื่อระมัดระวังตัวป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ดวงดีไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นนะกับคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย สั้นนะคะ ว้าว ใบแรกเปิดมานี่ดีมากๆเลย สองดาบนะคะ Hierophant หกดาบ Death นะคะ Page of Pentacles Queen of Cups Ace of Cups นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้า จะมีไพ่พระพิฆเนศแถมให้หนึ่งใบนะคะ ได้ชีวิตมันกำลังก้าวไปสู่สิ่งดีๆนะมากมายที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ เนี่ยไพ่สารขึ้นมาใบแรกนะ ความสำเร็จความโชคดีจะเข้าข้างคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะ ก็จะเกิดความสำเร็จในทุกทิศทุกทาง จะเรียกได้ว่าดวงขึ้นก็ได้นะคะ หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองนะ ช่วงนี้เป็นมีแบบเป็นออร่านะคะ มีชื่อเสียงนะในสายงานที่คุณทำอยู่ หรือในสังคมที่คุณอยู่ก็ได้นะ มีคนชื่นชมชื่นชอบในในความสามารถของคุณนะคะแล้วก็โดดเด่นนะคะในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะ ใครที่มีแผนจะไปทำงานต่างประเทศ ไปเรียนต่อหรือจะไปเที่ยวนะล้วนแล้วดีทั้งหมดเลยนะคะ การเดินทางก็จะนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณนะ เราออกเดินทางเพื่อไปเผชิญกับ โอเคว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในระหว่างทาง แต่ปลายทางของการเดินทางในชีวิตคุณมันจะมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอยู่เสมอนะคะ บางคนอาจจะได้เจอเส้นทางชีวิตที่ใช่นะคะ เจออาชีพที่มันเหมาะกับคุณ เจอสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ได้ เหมือนคุณเลือกเส้นทางชีวิตที่มันเหมาะกับคุณ คุณมาถูกทางแล้วนะคะนะก็ถือว่าจะมีความสำเร็จมีความโชคดีมากมายเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะจากที่ชีวิตมันดูแย่มันดูไม่ไม่จะไม่มีความสุขเอาซะเลยนะคะ แต่นับจากเนี้ยนะเมื่อไพ่ซันปรากฏขึ้นชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อะไรที่มันติดขัดนะมันก็จะราบรื่นมากขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ ความทุกข์ใจต่างๆมันก็จะเบาบางลงนะก็สามารถที่จะปล่อยวางกับบางเรื่องราวได้นะนับจากนี้ชาวราศีกรกฎก็จะมีความสุขมากขึ้นนะหรือบางคนที่อาจจะมีเรื่องเสียใจเกิดจากการสูญเสีย เกิดจากการทำผิดพลาดในอดีตต่างๆ มันก็จะเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะ ฟื้นนะคะฟื้นฟูจิตใจนะหรือสามารถที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลับมาเป็นคนใหม่ที่มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้หลุดพ้นนะจากสิ่งที่มันไม่ดีเพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีความหนักแน่นกับสิ่งที่ทำหรือมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะคะนะตัดสินใจในสิ่งที่มันอาจจะดูยากลำบากแต่การตัดสินใจของคุณก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องยึดหลักของ เหตุและผลนะก็จะทำให้คุณตัดสินใจในสิ่งต่างๆได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะต้องมีความเด็ดขาดนะมีความจริงจังกับบางเรื่องก็ได้นะคะนะที่ผ่านมาคุณอาจจะขาดประสบการณ์ขาดความ มั่นคงนะทางด้านจิตใจแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าประสบการณ์ชีวิตต่างๆมันก็ได้หล่อหลอมให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นคือมีความกล้าหาญนะกล้าคิดกล้าทำกล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกรกฎนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะมีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆหรือคุณอาจจะได้เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้ทำบุญทำทานนะคะเพื่อสร้างความ เป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณนะบางทีเรามีเรื่องทุกข์ใจการไปทำบุญมันก็เหมือนเป็นการเยียวยาการทำให้จิตใจมันดูสดชื่นแจ่มใสเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนะคุณอาจจะได้ ตื่นรู้นะตื่นทำในบางเรื่องก็ได้นะคะนะก็อย่างที่บอกไปว่าคุณอาจจะสามารถปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างได้นั่นเองนะคะเป็นที่รักที่เมตตานะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากๆก็ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีคิดดีทำดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะย่อมดูย่อมดูแลนะคะคุ้มครองช่วยเหลือนะคุณอยู่เสมอทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยตอนนี้โชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วทุกอย่างมันดู support มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะโชคชะตามันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ถ้าคุณไม่ผลักดันตัวเองไม่ลงมือทำความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ชื่นชมชื่นชอบคนที่มีความเพียรพยายามนะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความขยันคุณก็จะได้รับความสำเร็จมากมายที่มันจะเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังปัดเป่านะสิ่งชั่วร้ายกันคนไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณหรือถ้าคุณกำลังประสบพบเจอกับคนไม่ดีคนที่ชอบทำร้ายคุณนะคะก็จะปัดเป่านะคนไม่ดีเหล่านั้นให้ออกไปจากชีวิตของคุณด้วยนะคะนะก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะเป็นลูกรักนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้นะคะก็ขอให้กระทำแต่ความดีนะคิดดีทำดีไว้เถอะนะคะ ปัญหาที่คุณเจออยู่นะคะเนี่ยไพ่หกดาบ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะความกดดันนะความยาก บางทีงานก็เยอะนะคนก็ยังกดดันอีกนะคะคือปัญหาการทำงานของแต่ละคนเนี่ยก็ล้วนแล้วมีหลากหลายนะก็สิ่งที่ทำได้นะคะที่ไพ่อยากจะสื่อบอกคุณก็คือความอดทนนะคะความอดทนความมุ่งมั่นตั้งใจนะก็จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นนะคะเรื่องกดดันผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้นะยิ่งไพ่ มีไพ่ซันขึ้นมาด้วยบางทีสถานการณ์ที่มันดูแย่นะมันอาจจะสร้างวีรบุรุษนะคะสร้างฮีโร่อย่างคุณก็ได้นะคะนะคุณสามารถที่จะไปกอบกู้วิกฤตปัญหาต่างๆไปได้นะจัดการเหตุการณ์ปัญหาต่างๆที่เป็นอย่างดีนะก็ถือว่าเป็นนักจัดการปัญหาตัวยงเลยนะคะแต่การจะไปอาจจะไปแก้ไขปัญหานะถ้าเป็นปัญหาของคนอื่นเนี่ยก็ต้อง save ความปลอดภัยของตัวคุณด้วยนะจะไปช่วยเหลือใครนะจะไปออกรับหน้าปัญหาแทนใครนะระมัดระวังด้วยเพราะเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะจะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลืออ่าเอาแบบไม่ไม่เกินความสามารถนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะหรือถ้าใครเดินทางนะคะช่วงนี้ต้องเดินทางบ่อยๆอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะถ้าขับรถก็อย่าใจร้อนนะคะมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในการขับรถนะบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจนะสติเท่านั้นที่จะสามารถประคองให้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายมันดีขึ้นได้นะคะระวังเรื่องของอารมณ์นะความใจร้อนหุนหันพลันแล่นของเราที่อาจจะเผลอทำเรื่องไม่ดีออกไปตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะก็ต้องมีสติในทุกๆการกระทำเป็นดวงชะตาที่จะได้จบนะจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งเลวร้ายต่างๆไพ่เดทนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไพ่ที่ไม่ดีนะคะมันเหมือนเป็นการได้จบอะจบจากบางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งที่มันไม่ดี คือบางเรื่องอ่ะมันต้องจบก่อนนะคะ ถึงจะสามารถได้ไปเริ่มต้นนะในสิ่งใหม่ที่มันดีเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรายังคาราคาซังกับสิ่งที่มันไม่ดีอยู่นะคะ สิ่งใหม่ๆมันก็จะไม่เข้ามานะคะเนี่ยตอนเนี้ยนะสิ่งไม่ดีมันกำลังจบแล้วนะคนไม่ดีนะเรื่องเลวร้ายต่างๆ มันกำลังมาลายหายไป แล้วก็จะมีเรื่องดีๆมากมายเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะคะเนี่ย Page of Pentacles การเงินดีขึ้นนะฟื้นตัวดีขึ้น ปัญหาการเงินมันกำลังจบแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา คุณสามารถหาเงินได้มากขึ้นนะ ช่วงนี้ก็ทำงานค่อนข้างเยอะนะ หาเงินแบบตัวเป็นเกลียวกันเลย ผลตอบแทนที่ได้รับดูมันคุ้มค่า คุ้มกับความเหนื่อยที่คุณหามาได้นะคะนะก็เป็นเงินนะเป็นค่าตอบแทนที่มันได้จากการทำงานจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะนะการเสี่ยงโชคก็อาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ต้องระมัดระวังด้วย แต่ถ้าได้จากการใช้ความสามารถใช้จากความ จากหยาดเหงื่อแรงกายนะคะ จากความสามารถของคุณนี่แหละที่มันจะเป็นรายได้ที่ยั่งยืนมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูที่ดีนะมีคนคอย support คอยช่วยเหลือเราหากคาดหวังเรื่องของการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ก็จะได้รับนะความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆ เหมือนกับว่าคนรอบตัวดูจะ support ดูจะใจดีกับคุณมากขึ้นนะสิ่งแวดล้อมนะสิ่งรอบตัวดูจะเป็นมิตรกับคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะได้มีเพื่อนดีๆนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดนะหรือ อาจจะหมายถึงถ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยก็จะได้ลูกน้องที่ดีได้ทีมงานที่ดีที่จะมาช่วย support การทำงานหรือการทำกิจการค้าอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ รวมถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะเนี่ยไพ่ Ace of Cup ความรักที่ดี ความรักที่บริสุทธิ์คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายนะได้เจอความรักที่มันเหมือนความรักแบบรักจริงหวังแต่งอะไรประมาณนั้นนะคะนะได้เคยได้เจอคนจริง คนที่มีศีลเสมอกันกับเราที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข ไม่ได้เข้ามาทำให้คุณมีความทุกข์นะคะนะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ หรืออาจจะเป็น puppy love นะคะ ได้เจอรักแท้นะคะนะรักแท้ที่มันจะเป็นรักนะที่จะสามารถเป็นคู่แท้ในอนาคตก็ได้เหมือนกันเลยนะคะรวมถึงคนมีคู่นะคะ ความรักช่วงนี้ก็ดูจะสดชื่นแจ่มใสดูโรแมนติกนะดีมากๆเลยทีเดียว เคยหวานต่อกันอย่างไรนะคะ ความหวานนะความสดชื่นนั้นก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะคะ แม้จะเป็นคู่ที่อยู่กันมานานนะแต่ก็ต้องหมั่นเติมความหวานเติมความห่วงใยให้กันบ้างนะความรักก็จะสามารถอยู่กันได้ยาวๆนะจนแก่เฒ่ากันเลยนะคะ อ่าแล้วก็นะคะชาวราศีกรกฎมีความโดดเด่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยบางคนอาจจะมีแผนซื้อบ้านนะคะซื้อที่อยู่อาศัยใหม่นะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเรื่องของอ่าการทำงานนะคะโยกย้ายร้านค้านะคะกิจการของเราก็ได้นะมีการปรับเปลี่ยนที่มันดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเปลี่ยนแปลงปุ๊บชีวิตมันก็จะดีขึ้นนะเหมือนกับว่าเป็นการได้เปลี่ยนดวงนะคะเนี่ยเหมือนการเดินทางถ้าเราเดินทางหรือมีการแสวงหานะสิ่งที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นมันก็จะได้ค้นพบสิ่งดีๆมากมายที่มันจะเข้ามาในชีวิตนะคะนะก็โดดเด่นเรื่องของอสังหาแล้วก็โดดเด่นเรื่องของมรดกตกทอดด้วยนะบางคนต้องเข้าไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะคะหรืออาจจะได้ของขวัญของมีค่าจากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิดก็ได้เหมือนกันเลยนะคะบางคนอาจจะต้อง ทำงานกับญาติพี่น้องก็ได้นะคะทำงานกับคนในครอบครัวนะหรือได้เป็นผู้นำนะเป็นหัวหน้ากิจการต่างๆนะก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะนะมีดวงที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตดีมากๆเลยทีเดียวแต่มันก็ต้องเหนื่อยขึ้นนะคะเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันต้องมีมีเรื่องให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันเราไม่สามารถอยู่นิ่งได้เนี่ยต้องวิ่งเต้นนะต้องเรียนรู้นะต้องปรับตัวมีบางเรื่องที่เราต้องต่อสู้นะต้องสู้ต้องไฟท์นะคะมันถึงจะผ่านพ้นไปได้คือบางเรื่องเราอาจจะต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะแต่บางเรื่องเราก็ต้องตอบโต้อ่าเราก็ต้องสู้บ้างนะคะนะมันถึงจะผ่านพ้นไปได้แต่เชื่อเลยว่าประสบการณ์ชีวิตนี่แหละที่มันจะทำให้คุณมีเซนส์ในการที่จะมองสถานการณ์ต่างๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเซนส์ที่มันมาจากประสบการณ์ของคุณล้วนๆเลยทีเดียวนะคะและนี่ก็คือนะเรื่องสำคัญนะคะเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหากคุณปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไรก็ขอให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ